สวัสดีผู้เล่นคนไทยทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Guild Wars อีกเช่นเคย กับช่อง Art บอย ของเรา <laughs> มีผู้เล่นหลายคนนะครับที่เล่นมาด้วยกันนี่แหละนะครับก็พอดีถามกันมาว่า ID ของผม ชอบคอสเพลย์นะครับ รถเป็น ID ของผมที่ชอบเล่นคอสเพลย์นี้ แบบมีกี่ตัวอะไรยังไงนะครับ แล้วก็บางคนก็ถามเรื่องการคอสเพลย์มาด้วย พอดีเกม Guild Wars นะครับ เป็นเกมที่เราสามารถเปลี่ยน skin ของชุดที่เราใส่ได้ตาม skin ที่เราปลดล็อกแล้วนะครับ แล้วก็มันก็เลยกลายเป็น เหมือนเนี่ยเวลาเราแต่งตัวให้เหมือนตัวนั้นตัวนี้เป็นตัวละครเนี่ยครับ <laughs> ซึ่งก็บอกเอาไว้ก่อนว่าผมก็ไม่ได้แบบว่า เป็นสุดยอดด้านอะไรอย่างนี้นะครับ คือแค่ชอบเฉยๆ แค่ชอบทำ ซึ่งมันก็ไม่ได้เหมือนทุกตัวหรือว่ามันดีที่สุดยังไงหรอกครับนะครับ มันแค่แบบคล้ายๆเฉยๆนะ <laughs> แต่ชอบส่วนตัวนะครับนะ แต่ถ้าความจริงถ้ามีชุด legend เนี่ยมันก็ดีหน่อยนะสะดวก แต่ว่าไอดีผมไม่ได้ลง raid นะครับ อาจจะเคยลงเมื่ออดีตนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลง raid ฉะนั้นก็เลยไม่มีชุด legend แต่ละชุดก็จะเป็นเอสเซแล้วก็ exotic ไปเสียส่วนมากนะครับ ที่เปลี่ยน skin ก็เลยเปลือง นะครับ ผมมีอยู่ กี่ตัวนะ1 2 3 4 5 7 8 20 นะครับ ตอนนี้มี 20 ตัว ซึ่งแบ่งตัวก็เอาไว้เก็บของเฉยๆนะครับ ไม่ได้เล่นทุกตัวหรอกนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้พอมันมี Build Template มีอะไรมาเขาก็ไม่ค่อยจะเลือกตัวละครเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเดียวเราก็สามารถแบบ เล่นได้หลายสาย เปลี่ยน Build เปลี่ยน Build Template นิดหน่อยมันก็ได้แล้วนะครับ นะครับ ผมมีอยู่ 20 ตัว แต่ว่าแต่ละตัวมันก็จะ ไม่ได้เล่นทุกตัวนะครับ ตัวแรกเป็น Wonder Woman นะครับในตัวนี้เลย <laughs> ก็สวยดีนะครับ แต่ว่าแต่งไว้นานแล้วนะ Wonder Woman ก็โอ้โห นู่นนะครับตั้ง 5-6 ปีมาแล้วนะครับ นานมากแล้วครับจำไม่ได้แล้วว่าเริ่มตอนไหนนะครับ น่าจะเป็นตัวแรกๆที่เริ่มคิดว่าเอ้ยแต่งตัวแล้วมันสวยดีเหมือนตัวนั้นตัวนี้เงี้ยนะครับ ตัวที่สอง <laughs> เป็นลูฟี่ ลูฟี่ถ้าเราดูจากนี้มันจะไม่ค่อยเหมือนนะครับต้องเข้าไปดูในเกมนะลูฟี่ นะครับ ตัวที่สามก็เป็นซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนนี่ต้องเข้าไปดู มันจะเห็นผ้าคลุมด้วยนะ ก็มีอยู่ หลายตัวนะครับที่ทำไว้ ก็พอ เล่นแล้วมันสนุกดีมันก็เราเล่นเป็นสายแฟชั่นไปครับไม่ได้เล่นแบบ จริงจังด้าน raid boss หรือด้าน damage หรือ content ที่มันหนักๆนะครับเราไม่ได้เล่นเราเล่นแบบ สายทั่วไปนะครับตัวนี้ก็เป็นซูเปอร์แมน มีผ้าคลุมสวยดีนะครับนะ แต่ก็ยังว่านะครับมันก็ต้องถืออาวุธอยู่ดีนะครับเวลาเล่นเป็นซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยนะ <coughs> แต่ที่จะเหมือนเนี่ยก็เนี่ยครับตรงผ้าคลุมพอมีผ้าคลุมแล้วก็มีเสื้อมีกางเกงเซตนี้มาก็ลองแต่งดูมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนะครับก็พอแค่เหมือนนะครับนี่ตาสีแดงๆจริงอยากได้เป็นตาแบบแดงไปเลยนะแต่อันนี้มันยังไม่แดงพอ วิธีเปลี่ยน skin ก็ wardrobe นะครับเผื่อผู้เล่นใหม่ที่ยังอยากรู้ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ skin ที่เราปลดล็อกแล้วนะครับเราก็สามารถ เอาเสื้อของเราเนี่ยมาเปลี่ยน skin ที่เราปลดล็อกแล้วได้หมดเลยนะครับอย่างพวกนี้นะครับนะ ถ้าเราอยากได้ชิ้นไหนแล้วก็ เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยถ้าเราเปลี่ยนปลดล็อก skin มาแล้วนะครับ ซึ่ง skin บางอันก็ได้จาก dungeon ได้จาก reward วอวีเวอร์ PVP บ้าง บางชิ้นก็ได้จาก Achievement ที่ครบนะครับแล้วบางชิ้นก็ Gem Store ไปเลยเนี่ยนะครับ บางชิ้นก็ Gem Store ไปเลยเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเราเปลี่ยนนะครับอ๋อ อีกนิดนึงนะครับเวลาเราเปลี่ยนเราต้องใช้ไอ้ตรงนี้นะครับนะ Transformation Change นะครับ เอาไว้เปลี่ยน skin นะครับซึ่งได้จากการเปิด map ซึ่งมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอสำหรับไอ้พวกสายแฟชั่นนะครับแต่ถ้าเป็นเสื้อ legend เนี่ยเราเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องใช้นี่เลยเปลี่ยนได้ตลอดเวลาด้วยนะครับง่ายง่ายกว่าเยอะนะครับ ซูเปอร์แมน เดี๋ยวไปดูตัวต่อไป <laughs> มีหลายตัวนะครับเผื่อว่าใครอยากเล่นสายแฟชั่นดูนะ <laughs> ลูฟี่ตะกี้ไม่ได้เข้าไปดูนะต้องเข้าไปดูในเกมหน่อยแล้วกันเนาะลูฟี่ก็สวยอยู่นะครับ <coughs> อยากทำอยู่อีกหลายตัวนะแต่ว่า มันไม่เหมือนจริงๆบางชิ้นมันแบบยังไม่อย่างลูฟี่เนี่ยหมวกมันก็ยังไม่ค่อยเหมือนมากนะครับ ความจริงแล้วมันต้องมีเฉพาะหมวกเฉยๆหมวกฟางอะไรเงี้ยมันจะดีมากแต่อันนี้คือแบบ หมวกที่มันคล้ายๆหมวกฟางเฉยๆแล้วก็มันมีผ้า ตรงคอมันเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยเหมือนเห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเราดูแบบไกลๆหรือผู้เล่นคนอื่นดูเงี้ยนะครับมันก็พอเหมือนได้อยู่ แล้วเวลาเราไปเล่นก็เรารู้สึกแบบ ตัวละครที่เราชอบอะไรเงี้ยเราก็วิ่งเล่นก็สนุกดี เป็นอีก feel หนึ่งที่มัน เสริมให้เราเล่นแล้วมันสนุกดีนะ อันนี้เป็น medium นะครับเส้น medium ก็ นะครับ skin ที่เราปลดล็อกแล้วหน่อยตรงนี้ที่จะหายากหน่อยก็เป็น พวก เสื้อนะเสื้อจากริวาดอะไรพวกนี้นะครับ รองเท้าความจริงถ้าเป็นรองเท้าแตะก็จะดีมากหรือ อยากได้รองเท้าเปล่าอยู่นะครับ <laughs> skin แบบรองเท้าเปล่านะครับมัน หายากนะครับหายาก ราคาแพงด้วยนะ หมวกก็เป็นหมวกธรรมดาครับหมวกเนี่ยครับ จาก ตรงนี้จาก ซื้อ กาม่าซื้อปะนะครับได้กาม่าซื้อที่ map ข้างล่างๆนะครับ map เวล80นะครับในทีเรียนะครับสามารถซื้อได้หมวกนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไปดูสักตัว2ตัวนะครับ <coughs> ก็มี อะไรบ้างนะที่ผ่านมามี Wonder Woman นะครับที่ค่อนข้างเหมือนอยู่ ซูเปอร์แมนก็ใช้ได้ลูฟี่นี่ก็ให้สัก 70% นะครับไม่ค่อยเหมือนมากนะครับ อันนี้ความจริงจะทำมาใหม่แต่ยังไม่เสร็จนะตัวนี้ยังไม่เสร็จยังไม่ลงตัวนะครับอยากจะทำให้เป็นแบบซูทไปเลยนะ <coughs> อันนี้ก็ออกแนวนักรบจีนๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก มีลุงซันต้านะครับลุงซันต้าถ้าเข้าไปในเกมก็จะมีแบบแบกถุง เอาไว้แบบแบกถุงแจกของครับลุงซันต้าซันต้านี่สวยนะเวลาดูในเกมนะครับ รองเท้าสีดำด้วยนะครับแล้วก็ ตัวนี้ความจริงตั้งใจทำเป็นเอลซ่านะแต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนอีกแหละนะเพราะว่า ออร่ามันไม่ค่อยแบบจริงๆเราต้องมี infuse นะ infuse ที่แบบ ให้เปล่งปลั่งออร่านะมันจะดีมากนะครับ ตัวนี้เอาตัวเก็บของ <laughs> ไม่ใส่ชุดนี่รู้เลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเก็บของอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สวยทำไว้นานแล้วอันนี้น่าจะเป็นตัวแรกๆที่เล่นเลยนะครับในตัวที่2ตัวที่3ตอนเล่นใหม่ๆนะครับ ชุดสวยอยู่นะครับแต่งไว้นานละแล้วก็แต่งไว้แบบนี้เลยนะครับตอนนั้นเล่นกับรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วก็เห็นเขาแต่งตัวสวยดีแล้วก็เอามาแต่งดูบ้างเนี่ยครับก็เริ่มมา ตัวพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับพวกนี้ไม่ได้คอร์สอะไร ต่อมาตัวนี้เลยครับเคโทสเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเคโทสเคโทสนี่ทำไว้ตอนนั้น <coughs> ไปเห็นจากใน เว็บนะเว็บ Guild Wars 2 Style นะครับ Guild Wars 2 Style จะมีคนคอสเพลย์แล้วก็เอาไปลงไว้เยอะอยู่ แต่ก็ สวยใช้ได้ก็เลย เอ๊ะ เราลองมา แต่งดูบ้างนะครับนะเคโทสนะครับนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ใส่ Ghostly Infuse หน่อยนะครับ ให้มันดู แบบขลังๆหน่อย ก็ไม่ได้เหมือนมากนะครับ กางเกงกับรองเท้าก็ยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ กับเสื้อนี่ก็ยังไม่ค่อยเหมือน แต่ก็พอโชว์ ลายโชว์พุงได้ <laughs> นะครับเคโทสจาก God of War ไงครับ ในตัวเดียวนี้เราก็มีอยู่อีกตัวหนึ่งนะอีกร่างหนึ่ง ที่เราทำไว้นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับนะ จาก Star Wars ต้องถือแบบนี้ครับStar Wars มันชื่ออะไรนะ <laughs> จำได้ไหมเนี่ยครับ ก็ ผ้าคลุมสีดำ ก็ไม่ได้เหมือนมาก แต่ก็เวลาเราวิ่งเล่นวิ่งอะไรก็ เอ้ย ใช้ได้อยู่นะ <laughs> นะครับ นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็มี2ตัวในร่างเดียวเนี่ยได้เลย ส่วน skin ของตัวนี้ที่จะ หายากก็ไม่ค่อยมีนะครับ เสื้อก็เสื้อธรรมดาจาก map ทั่วไปเลยมีหน้ากากที่เหมือนเคโทสหน่อยก็จาก gem store นะครับ ต้องรอวนมาขายเนาะหน้ากากตัวนี้นะครับนะ แล้วก็กางเกงก็ทั่วไปมือนี่ก็แล้วแต่เราจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใส่ไว้เพราะว่ามันแบบมีโซ่หน่อย มีโซ่ให้มันเหมือนแบบ เคโทสหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ความจริงมืออื่นก็จะสวยกว่านะครับ แล้วก็ต้องถือขวานเนี่ยครับ เวลาต้องถือขวานเนี่ยเราก็เลือกอาชีพที่มันต้องถือขวานเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่เรา จะเลือกคลาสเลือกอาชีพอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันถือขวานได้เงี้ยนะ ส่วนขวานก็ขวานเลเจนด์ก็ได้ หรือถ้าจะขวานทั่วไปที่มันเหมือนหน่อยก็ได้อีกนะครับ ไม่มีปัญหา ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> นะครับ ประมาณนี้เนาะเคโทส เผื่อใครอยากแต่งก็เอาไปแต่งได้นะครับ ผมไม่ได้หวงไม่ได้อะไรนะ ใครอยากทำได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกานี่ขาดอยู่อย่างเดียว ขาดสิ่งสำคัญเลย ขาดโล่ กลมๆรูปดาวเนี่ยหายากนะครับ หายาก ผมยังทำ ดูจาก skin แต่ละอันแล้วมันไม่ค่อยเหมือนจริงๆ ก็เลย ทำเป็น โล่ธรรมดา แต่ว่าเราใส่สัญลักษณ์กิลเราเข้าไปก็เป็นรูปดาวได้นะครับ ตัวนี้เป็นโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์นี่ต้องเข้าไปดูในเกม โจ๊กเกอร์นี่เล่นไว้นานมากนะครับ สวย ชอบอยู่นะครับนะ แต่ถามว่าเหมือนไหม เพราะโจ๊กเกอร์มันมีหลายแบบหลายสไตล์นะครับ แล้วก็แต่งแล้วแต่จินตนาการของเราเลย ผมทำไว้อยู่หลายรูปแบบเปลี่ยนมาตลอดเลย เบื่อหน่อยก็เปลี่ยนสีบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับนะ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์นี่ก็จากหน้ากากนะครับ หน้ากากที่เราปลดล็อกเวลาเราสร้างตัวละครนะ เซต light นะครับ light armor ประมาณนี้นะครับ เราสามารถมีไอเดียแต่งเสริมเพิ่มเติมยังไงได้หมดนะครับนะ ได้หมด แต่โจ๊กเกอร์นี่ก็จะต้องเป็นเผ่าเนาะ เผ่า ต้นไม้ เผ่าซิลลีนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ทรงผม <coughs> นี้มานะครับ <laughs> แล้วก็ ตัวรีบๆนะครับ เพราะว่าโจ๊กเกอร์ผอมๆนะ จะประมาณนี้นะครับนะ จะไม่ได้เหมือนมากแต่เวลาเราเล่นแล้วก็ enjoy กับมันหน่อย เพราะมันเป็นแบบ ตัวตลกอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> นะครับ โจ๊กเกอร์ผ่านไป <laughs> ตัวต่อไปก็คือ <coughs> ไม่มีแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง อ๋อ อันนี้เป็นนักรบจีน ความจริงนี่เพิ่งเปลี่ยนมาเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ค่อยเหมือน ที่แรกทำเป็นกวนอู ทำเป็นกวนอูไว้แต่ มีง้าวที่เหมือนกวนอูเลย แต่แต่งไปแต่งมามันก็ เฮ้ย มันก็ไม่ค่อยเข้าท่า <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นด้วยเลย มันทำให้เราหมดมูดในการจะเล่น ไปเลยนะครับ ตัวนี้ เห็นแสงหน่อย เป็นนักรบจีนๆหน่อยนะครับ ถือ เหมือนของจีนนะ ตรงนี้นะครับนะ แบบนี้จะดูเหมือนกวนอูขึ้นมาหน่อย <laughs> เขียวๆนะครับ แล้วก็มีง้าว สกินง้าวกวนอูหน่อย นะครับ แบบนี้นะครับสำหรับกวนอู <coughs> ตอนนั้นสกินแบบทรงผมมานี่รู้เลยว่าต้องกวนอูเท่านั้นน่ะ โอ้ย หมดแล้วนะครับ น่า ประมาณนี้แหละนะครับซึ่งคนอื่นก็แต่งเป็นตัวละครที่ชอบเยอะแยะอ๋อมีอีกตัวหนึ่งครับแบทแมน แบทแมนเพิ่งทำมาแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยทำเสร็จก็ ทิ้งไว้เฉยๆ <laughs> ไม่ใช่ว่า ไม่ได้ชอบหรืออะไรนะครับมันแบบ ตีฟเรามีอยู่3ตัวแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นตีฟอีกแล้วเวลาเราสร้างตัวละครใหม่ต้องมาเปิด map ใหม่อะไรเงี้ยครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยซื้อตัวละครใหม่เขาซื้อ build template แทนนะครับ <coughs> แบบนั้นจะง่ายกว่าดีกว่าแต่บางที ด้วยความที่เราต้องเล่นเผ่า เล่น อะไรให้มันเสริมให้มันเข้ากับ ลักษณะบุคลิกตัวละครเราเนี่ยเราต้องซื้อตัวละครเพิ่มอยู่ดี ตัวนี้เป็นแบทแมน ก็จะไม่ค่อยเหมือนนะครับเนี่ยดันมาถือปืน legend ด้วยก็เลยไม่ค่อยเหมือนนะ แบทแมนเหมือนอยู่ที่เดียวคือหน้ากาก หน้ากากจริงๆอ๋อกับรถประจำตำแหน่ง แบทแมนนี่ <laughs> พอได้นะพอได้ แบทแมน ใครจะเอาไปแต่งด้วยก็ได้นะครับนะ ยินดีเลยเรามาเล่นคอสเพลย์สายคอสเพลย์ด้วยกันเลย <laughs> เกมนี้เป็นแฟชั่นวอลนะครับ <laughs> ไม่ใช่ Guild Wars แฟชั่นวอลนะครับ ดูครับแต่ละคนก็จะมี skin มี ของตัวเองตัวละครตัวเองแต่งได้นะครับนะเผื่อเราเบื่อจาก <laughs> การทำ legend การลง raid ก็ มาทำแบบธรรมดาดูมั่งนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้ถ้าว่าใคร สนใจอยากเล่นสายคอสเพลย์เอาไปเป็นไอเดียเป็นอะไรได้นะครับนะไม่ได้ห่วงไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะ ก็ วันนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับสำหรับสายแฟชั่นวอล <laughs> ของผมก็ไม่ได้ดีเดอะไรมากนะครับแค่แบบทำเพราะความชอบเฉยๆนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ก็คงจะ ลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ